ครับครับผม เมื่อกี้โชว์โชว์ให้ดูก่อนนะครับเลขมะเขือก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจไงเลขเลขมะเขือมันคือยังไงนะครับมันก็เป็นประมาณนี้แหละ นะเขาจีพาพาบะเขือมานะครับเอาบะเขือมาพา นะครับพาระวังกลาง ครับ <coughs> ใครอยากได้แนวทางรัฐบาลเพิ่มเติมจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับเนาะ เอาลงครับ ยิ่งยิ่งเป็นยิ่งอยู่ในกลุ่มผมยิ่งเอาลงนะครับยิ่งถ้าอยู่ในกลุ่มผมต้องเอาลงอยู่แล้วนะครับนะ ก็พูดเลยนะครับใครอยู่ในกลุ่มคือไม่พลาดสักแนวทางนะครับไลฟ์สดทุกไลฟ์สดผมส่งลงกลุ่มหมดนะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาตามดูไลฟ์สด แนะนำให้จิ้มลิงก์ด้านล่างครับแล้วก็เข้ากลุ่มได้เลยเนาะ จิ้มลิงก์ไม่เป็นค่ะรอรัฐบาลครับใครจิ้มไม่ได้ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าใครจิ้มได้แล้วก็รู้นะครับก็ฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะ บอกได้ไหมเลขอะไรครับบอกได้ครับเดี๋ยวถามแป๊บนึงนะครับตอนนี้ไลฟ์สด เพิ่งไลฟ์สดได้สิบห้านาทีเองจ้ะทุกคนเนาะ เพิ่งไลฟ์สดได้สิบห้านาทีเองนะครับเนาะเดี๋ยวเรา รอแป๊บหนึ่งนะครับถามแป๊บเดียวนะครับรอ รอให้ทุกคนมาพร้อมๆกันนะครับมามาพร้อมๆกันผมจะได้เปิดทีเดียวนะครับเปิดทีเดียวดูไปพร้อมๆกัน นะครับเปิดทีเดียวดูไปพร้อมๆกันแล้วก็ ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็พิมพ์ขึ้นมานะครับ คือนะครับเหตุผลนะผมต้อง ผมต้องรอก่อนนะครับรอให้คนที่ติดตามเพจผมเนี่ยให้เขามาก่อนผมจะได้เปิดทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์เยอะนะครับ เกิดเหตุการณ์ที่ว่านะครับคือ สมมติผมปล่อยเลขมะเขือวันนี้เนาะ แล้วก็ใกล้ๆวันเลขออกผมก็จะย้อนหลังผมก็จะสรุปให้ บางคนก็ว่าเอามาทำไมมันเลขอั้นนะครับ นะเอามาทำไมมันเลขอั้นนะครับเพราะว่า มัน ถามว่ามันมันอั้นไหมมันมันก็อาจจะอั้นแหละเพราะว่ามันใกล้ถึงวันแล้วนะครับแต่ตอนที่ผมปล่อยอ่ะ อ่าครั้งแรกนะครับนะ ครั้งแรกเขาไม่เห็นไง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะใครพร้อมแล้วนะครับเปิดนะครับใครพร้อมที่จะให้ผมเปิดแล้วนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับจิ้มแล้วพิมพ์คำว่า พร้อม ขึ้นมานะครับ ใครพร้อมแล้วนะครับใครพร้อมรับเลขแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะครับอ่ะรออยู่จ้ะ ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาครับ เปิดแล้วก็ลุ้นไปพร้อมกันนะครับใครได้ผมดีใจด้วยนะมันก็จะเป็นการบอกบุญไปด้วยนะครับเนาะนะครับ พิมพ์พร้อมขึ้นมาครับใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยนะครับไลฟ์สดนี้ไม่นานครับ ไม่เกินยี่สิบนาทีเปิดเลยเนี่ยนะครับ แนวทางอะไรก็ยังไม่ได้ลงในกลุ่มนะครับเดี๋ยวจบไลฟ์สดเดี๋ยวไปลงแนวทางในกลุ่ม ให้เนาะ อ่ะพร้อมแล้วเนาะทุกคนนะครับทุกคนพร้อมแล้วเนาะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะครับแล้วก็จิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ช่วยกันนะครับ พิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยจ้ะ ฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับ ตามนี้นะทุกคน อ่ะตามนี้ครับใครเห็นเป็นเลขอะไรนะ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับเอาเว็บแรกที่ตัวเองเห็นนะเอาเว็บแรกที่ตัวเองเห็นเลยนะครับ ใครเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ แคปไว้ก็ได้ครับ แคปไว้ก็ได้นะ ค้างเหรอไม่ค้างนะทุกคน ผมว่ามันบ่ค้างดิ <laughs> แคปไว้เลยนะครับใครกลัวไม่ทันแคปไว้เลยนะเอาเว็บแรกที่ตัวเองเห็นนะเห็นเป็นเลขอะไรนะครับเห็นเลขสองตัวก็เอาสองตัวนะครับเห็นเลขสามตัวก็สามตัว ถ้าใครเห็นเป็นเลขสี่ตัวนี้โอ้โหนะครับ เดินจนวุ่นนะผมบอกเลย ยางหาลอตเตอรี่เมดมือจากสิพอปะบุนะครับขันเป็นเลขสี่ตัวเนาะ
น้อยก่อนนะ
ใครเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ พิมพ์ขึ้นมาได้ครับ พิมพ์ขึ้นมาตอนนี้เลยครับผมนะ นับหนึ่งถึงห้านะครับหนึ่ง สอง
พูดเลยนะ
สาม สี่ ห้าโอเคนะครับ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาครับ จิ้มได้จิ้มได้แล้วค่ะอาจารย์ครับ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะ เดี๋ยว ถ้า ถ้าใครดูแล้วนะครับถ้าใครดูแล้ว ไม่มั่นใจนะอันนี้สำหรับผมนะอันนี้ผมเห็นนะครับอันนี้ผมเห็นผมเห็นเป็นเลขอะไร เดี๋ยวผมสิบอกนะครับเดี๋ยวผมสิบอกนี่แหละแต่ให้ทุกคนพิมพ์ขึ้นมาก่อน ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาครับ และสำหรับผมนะสำหรับผมผมเห็นเป็นเลขอะไรเดี๋ยวผมบอก ครับผมทำไว้อยู่นะครับทำไว้อยู่ ให้ทุกคน อันนี้นะครับให้ทุกคน แชร์ไปนะครับแชร์ออกไปแล้วก็ใครที่ได้รับแนวทางแล้วก็ฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเนาะ ถ้าผมได้ผมก็จะไปทำบุญให้พี่เขานะครับ นะ เห็นสามค่ะนะครับครับ ดูไม่ออกค่ะอาจารย์ได้ครับนี่แหละนะครับผมเชื่อนะครับผมเชื่อว่า มีเยอะนะครับมีหลายคนที่ดูไม่ออกนะ เดี๋ยวผมบอกครับผมเขียนไว้อยู่ รอแคปกันนะ อ่ารอแคปนะทุกคน อันนี้นะครับอันนี้ สำหรับที่ผมอ่าอันนี้คือ อันนี้คือให้ทุกคนดูก่อนนะครับถ้าเป็นรูปต่อไป รูปต่อไปจะเป็นเลขของผมที่ผมเห็นนะ อ่าดูใหม่ครับดูอีกรอบดูอีกรอบนะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรดูอีกรอบครับ โอเคนะ ต่อไปครับอันนี้คือของผม อันนี้คือของผมนะครับผมเห็นนะ อันนี้คือผมเห็นนะครับ อ่ะผมเห็นนะครับผมเห็นตามนี้เลยนะครับ ใครดูไม่ออกนะครับ เอาตามผมก็ได้นะเอาตามผมก็ได้นะครับ เจ็ดศูนย์สามนะครับ เจ็ดศูนย์สามจ้ะเจ็ดศูนย์สามนะ เจ็ดศูนย์สามครับแคปไว้เลยทุกคนแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยนะเลขมะเขือนะครับ ก็เผื่อพี่ เผื่อพี่ผมแกจะให้โชคให้ลาภเนาะ นะครับ ก็อย่าไปเล่นเยอะนะทุกคนนะครับเล่นแล้ว เล่นเพื่อความสบายใจนะ ไม่ใช่เล่นแล้วเครียดถ้าเล่นแล้วเครียดผมไม่แนะนำให้เล่นนะอย่าเล่นเลยนะครับ นะถ้าเล่นแล้วเครียดอย่าเล่นเลยนะทุกคนนะครับเล่นได้ครับเล่นได้ค่อยๆเล่นไป เนาะ ลอตเตอรี่ถ้าเห็นเลขสามตัวชุดนี้นะครับอยู่ไหนผมก็แนะนำให้หยิบจับไว้สักหนึ่งใบก็ได้ นะผมก็จะลองหาดูเหมือนกันนะครับ ผมก็เพิ่งได้เหมือนกันนะผมก็เพิ่งได้ได้เมื่อวาน เออถ้ามีเวลาไปไหนผมก็จะ ลองหาหาดูนะครับ ถ้าถ้าคุณยายเห็นเป็นเลขอื่นไม่เป็นไรครับเนี่ย อันนี้สำหรับผมเห็นนะถ้าคุณถ้าคุณแม่นะครับถ้าคุณแม่หรือคุณพี่ท่านไหนนะครับเห็นเป็นเลขอื่นอันนี้ได้นะ นะผมผม แรกๆผมไม่อยากชี้ชี้นำหรอกนะครับผมไม่อยากชี้นำว่า อยากให้ทุกคนเห็นเป็นเลขนั้นเลขนี้นะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนผมครับเอาแวบแรกที่ตัวเองเห็นนะเห็นเป็นเลขอะไรจัดได้เลย อ่า เจ็ดห้าสามก็ก็ได้นะเจ็ดห้าสามก็ได้บางคนเห็นเจ็ดห้าสี่ก็ได้เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดอะไรอ่ะ มันมีเยอะนะครับถ้าถ้าเอาจริงถ้าดูทั้งวันนี่มันมีเยอะ ผมเลยบอกให้แวบแรกที่ทุกคนเห็นน่ะทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรแค่นั้นแหละ ถ้าถ้าจ้องทั้งวันเยอะครับ ศูนย์ถึงเก้าครับผมบอกเลยเอาแวบแรกนะทุกคนแวบแรกครับ นับหนึ่งถึงห้านะ ใครอยากเอาไปดูต่อก็แคปไว้ครับ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้าโอเคนะครับ
สี่ร้อยคนดูเอาสักห้าพันคนพอ
ชอบค่ะครับใครเห็นเป็นเลขอะไรทุกคนเชื่อนะ นะเชื่อในตัวเองครับผมก็เชื่อในเลขของผมนะผมเห็นเป็นเลขอะไรผมก็เชื่อเลขผมแหละ นะครับ บางคนเห็นเป็นเลข บางคนเห็นเป็นเลขอะไรเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างคุณพี่มยุรีนะครับห้าแปดสอง เว็บแรกนะครับเว็บแรกห้าสามนะครับคุณรัต คุณพิมพานะครับเจ็ดสามใช่ ผมเห็นเว็บแรกเลยนะครับผมเปิดมานะครับผมเห็นเว็บแรกเลยคือ เลขสาม อันนี้ก็ผมเห็นเว็บแรกเลยผมเห็นเว็บแรกเลขสามแน่นอน เลขสามต่อมาก็เลขศูนย์นะครับแล้วต่อมานะต่อมาผมก็เห็นเป็นเลขเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายนะเลขเจ็ดเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ถ้าผมจะเอานะก็สามศูนย์เจ็ดอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรก็ นี่ครับตามตามความเชื่อเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนผมนะครับ เนาะ เพราะว่ามันบุญกุศลไม่เหมือนกันนะครับบอกเลยนะ ต่อให้จะ ต่อให้จะติดตามผมสักเท่าไหร่อ่ะบางคนน่ะ บางคนรู้วิธีเล่นก็กลับเลขเล่นเอาก็มีนะครับก็ถูกก็มีนะ บางเลขอะผมคิดว่า บางเลขอะผมผมยังไม่ได้เลยผมยังไม่ถูกเลยบางคนก็ก็ยังพิมพ์มาก็ ก็ว่าได้จากผมอะไรเลขอะไรประมาณนี้ นะครับ ครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับงวดนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับภาวนาขอให้พ่อแม่พี่น้องเขาโชคดีนะครับเฮงๆปังๆเนาะถ้า ได้มากนะครับถ้าถ้าได้เลขส่วนนี้นะครับเหลือกินเหลือใช้นะผมไม่ได้บังคับ เหลือกินเหลือใช้ค่อยอันนี้ เหลือกินเหลือใช้ก็ค่อยไป ทำบุญอะไรประมาณนี้ก็ได้